สวัสดีครับพี่น้องนะครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ แม่ๆ พี่ๆ น้องๆ ที่เคารพรักทุกๆ ท่านทุกๆ คนนะครับ ออกมาโดมครับพี่น้อง <laughs> ออกมาโดมนะครับ เดี๋ยวกะจักหน่อยสิไปรถแห่นะครับ เดี๋ยววันนี้ไปรถแห่ วันนี้มีรถแห่ เดี๋ยวเจอกันนะครับ อีกสักครู่ อีกสักครู่ แต่ว่ามื้อนี้มาเลาะเบิ่งโดมซะก่อนว่า แต่ว่ารถแห่เพิ่นออกไปแล้วล่ะนะครับ รถแห่ออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเบิ่งทีมงานเฮาว่าเหลือผู้ใดแน่อยู่โดมนะครับ พาพี่น้องเลาะโดมครับพี่น้องครับ เนี่ยครับพี่น้องนะครับ สวัสดีพี่น้อง ทักทายพี่น้องก็แล้วกันนะครับ ส่วนทางโดมทางนี้ก็เวทีก็กำลังจัดแต่งตกแต่งกันอยู่นะครับ โอ้ บัลลังก์งามขนาดครับพี่น้องนะครับ จากเวทีครับผมนะครับ จากเวทีครับพี่น้องนะครับ ป้าสวัสดีครับ ไปอยู่ครับ เดี๋ยวจักหน่อยจังติดตามเพิ่นไป อาจารย์นักดนตรีสงสัยไปพร้อมรถแห่แล้วนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งในครัวว่ามีผู้ใดแน่พี่น้องนะครับ ลมพัดวือๆ ครับพี่น้องนะครับ โอ้ ลมเย็นคือจังสิหนาวอีกนี่ละพี่น้องนะครับ ลมแฮง โอ้ ทางนี้พ่อแหลมเราอยู่ในครัวเฮ็ดหยังกินน้อเนาะ สวัสดีครับ เฮ็ดหยังกินน้อ ต้มหยังเกาะ ต้มปาก
ต้มเนื้อ ต้มปากน้ำ
โอ้ ต้มปากน้ำ โอ้ ปากน้ำ ต้มเนื้อ ปากน้ำมัน คือได้ ผู้ใดเอามาฝากพ่อ โอ้ ไปซื้อเอา ว่ามันมีผู้มาฝาก เอา พี่น้อง <laughs> ป๊าด สิ้นหลอดผู้ใดน้อนี่เนาะ ตากอยู่นี่เนาะ เป็นตาแซ่บแท้ สิ้นหลอด โอ้ เต็นท์เต็มเลยครับพี่น้องนะครับ บ่ได้มาโดน เต็นท์เต็มเลยนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับ ไปไสแล้วนี่
เขาเจ้าไปครับไปแห่ครับ
อีกก็ไปบ่
บ่รู้ครับไปนอนไสบ่ครับ
ฮะ
ไปนอนไสบ่ครับว่าฮ้อนพะนะครับ
โอ้บางหันอยู่นี่บ่
แม่นครับเราว่าเราฮ้อน
ฮ้อน
หาหม้องนอนครับ
หาหม่องนอน โอ้เต็นท์เต็มเลยตัวนี้
หมู่บ้านหนึ่งครับ
หมู่บ้านซ้ำหมู่บ้านบ้านหนึ่งเลยตัวนี้ พออาทิตย์นอนอยู่นี่บ่ไปแห่นำเขาบ่พ่อ ฮ้อนหมู่ฮ้อนเราคือนอนหลับผู้เดียวเนาะ หลับอ้อยส้อยเลยพออาทิตย์เฮา นะครับ โอ้ไปทางไหนเนาะบ่เอกเนาะไปนอนทางไหนเนาะ คุณพ่อเฮ็ดกินทางนี้ครับพี่น้องโอ้ยมาเป็นตาแซ่บแต่พ่อ
ที่เมืองปัง เกลือดีดี
เพื่ออยู่เบิ่งแนวพุ่นนะอื้อ
เออ
เป็นตาแซ่บแท้ ต้มปากน้ำครับพี่น้อง พี่น้องอาจสิสงสัยว่าปากน้ำคือหยังนี่แหละพี่น้องนะครับ ก็ต้มเนื้อนั่นแหละนะครับ แต่ว่าเป็นส่วนอันปากของเพิ่น
<laughs>
เฮ้ยเป็นตาแซ่บพี่น้องนะครับ อุ้ยว่าเป็นแต่ ต้มจนเปื่อยแล้วต้มแต่เช้าพุ่นบ่พ่อนี่
เออมันที่แรกมันบ่เปื่อยมันบ่กิน
เอาพ่อ เห็นแล้วก็ออนซอนนำ อยากนำอยู่ เอาพ่อ โอ้เบาเอกไปทางไหนเนาะเบาเอกเนาะ
ขึ้นมัน
ลงไปแถวกับพ่อ
มันขึ้นว่า
มื้อเช้านี่ไข้แน่แล้วบ่
ยังมีห่างอยู่
ยังมีอยู่ <laughs> ยังมีค้างอยู่
ยังมีห่างยังน้อยอยู่
<laughs> มันขึ้น พี่พ่อว่ามันขึ้นมื้อคืนมื้อเช้ามันยังเหลือค้างอยู่หน่อยหนึงว่าซั่นพี่น้อง มันสิลงแน่แล้วล่ะ <laughs> อ้าวสวัสดีบ่าวนัด บ่ทันได้กินข้าวเที่ยงติ โอ้ยมันบ่ายสองแล้วสิกินยามใด เออย่างเลาะถามข่าวถามข่าวพี่น้องนะครับหลังจากที่ บ่ได้อยู่ นำเพิ่น10กว่ามื้อนะครับ ทางด้านเวทีเพิ่นก็เปลี่ยนแปลงไปหลายครับพี่น้องนะครับ ใช่เนาะบ่อีกเนาะ โอ้ผู้ใดเนาะทางนั้นเนาะสวัสดีครับ ไปไสบ้านนี่ ฮะ เอารถหยังไปอ่ะ
รถตู้น้ำบอลเหรอ
โอ้ไปรถตู้ ไม่หยังบ้านนี่
สวีดัสสวัสดี
พี่สมหมายครับพี่น้องไปไหนพี่ไปไหนนี่
ไปซื้ออุปกรณ์ทำเวทีให้กับหัวหน้าอำนาจมาครับน็อต้
โอ ครับครับครับ
ซื้อน็อตมา บ่แล้ว ไอ้ แกล้งอันแบดบอยเมื่อคืนไปใส่กันเบิดล่ะ
จักไปไสบุ
โอ้
<laughs>
ยบ่หลับบ่นอนจอไปปุ๊บนี่
เออ <laughs> ครับ
ตาตีก้น
เออ เอาไปรถบอสบ่
ไปรถบอสครับ
อยู่บ้านหยังเกาะ
บ้านอย่างน้อบัดนี้มันมาอยู่ข้างยังว่าข้างวัดยังวะอยู่ในโกสมเลย อยู่ในโกสมเลยครับ
โอ้
มันอยู่ในเมืองเลยไปพี่น้องไปน้ำกัน
เพื่อได้ตามไป
ขาดพระเอกไอเข็มบ่ได้เด้มื้อนี้
ไปอยู่ไปน้ำกันแต่ว่าเดี๋ยวเอารถไปเอารถตามไป
ครับ เอารถตามไปเนาะ
แมนแมนแมน ส่งพี่กันหายหน่อยเด้อ
ครับครับ ไปฮอดหมองเดี๋ยวส่งพี่กัดให้
โอเคโอเค ผู้ใดเนี่ยไปรถตู้น้ำนี่
อธิสา บอด กับพ่อลี่แล้วครับรถ
โอ้สามคน โอ้ เอาเดินทางปลอดภัยเดี๋ยวตามไปตามไป
เฮ็ดดีน้ำสุยางส่วนน้ำสุยางยังมีน้ำตา อย่าหาทำแบบนี้เด้อลาแค่ปานด้วยตาเจ้ายังนอกใจ มือเจ้าสิไป กับพ่อเข้าใจเหตุผลอยู่ลา ได้ข้าวข้าดองกองสูงเสียดฟ้า
คนจีดังพี่น้อง
คนที่น่ารักกลายเป็นโตเฮา
ใช้เกือบอยู่กับ
เห็นเจ้าไป
ซ้อมไปนำ
แม่นเจ็บสำใด กลั้นใจทนเอา จบแบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่า ที่ลบเจ้า จากใจ จบแบบเท่ๆย่างออกรันเวย์ความหักสองเอา จบแบบเท่ๆย่างออกรันเวย์ความหักสองเอา ยินดีน้ำน้องกับเขา
สวัสดีครับ
มือเจ้า เอาลงลุ่ม
สวัสดีครับบอสครับ
ผูกแขนส่งเธอ
นี่พี่น้อง
ดีใจน้ำเด้อให้เย็น
<laughs>
ให้ซุ่ม
อืม
จบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆ
อืม
แม่นอายสิกลุ่มหัวใจ สำได้
จบแบบเท่ๆครับพี่น้อง จากบอสโจยมนินทร์ใส่เกิบกระลองไปนำพี่น้อง
ผู้ในสายตาเธอ ก็หัวเธอกำลังนอกใจ ผู้เบิดว่าเจ้ามีภัยแกล้งโง่มีใจ บ่ให้เจ้า ลา เฮ็ดดีน้ำสุอย่าง ส่วนน้ำสุอย่าง ยังมีน้ำตา อย่าหาทำแบบนี้เด้อล่ะ สวัสดีครับ ไปแล้วครับผม
ไปรถแห่แล้วเดี๋ยวผมเอารถตามไป
เอารถตามไปบ่
ครับผม ผมเอารถตามไป
มือเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ล่ะ
ไปไปไป <laughs> ไปแล้วพี่น้องนะครับ ไปแล้ว ไม่หยังเกาะ โอ้ยบ่ลืมโทรศัพท์ไปเนี่ย
อันนี้ไอ้มาส่งทางกันบ่ครับนี่
บ่สิไปนำกันนี่ล่ะปาดมางามแต่ผู้ทางในแหม เฮ้ยเหลื่อมยาบๆอยู่ มาบ่คือพอลี่แท้
เหลื่อมยาบยาบเจ้าใส่ทอง
<laughs> สวัสดีครับพ่อครับ
ไป
นำบ่นี่
บ่เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
นะครับเดี๋ยวไอ้ตาม
เดี๋ยวตามไปครับ
นั่งหลัง
บ่ครับรถตามไป
เรานั่งขั้นเดียวกันครับผมบ่ได้ดอกมาขึ้นแล้วสิตีผมอยู่
แม่นโอ้ยเว้านำกับบ่ม่วนเนาะเว้านำมีแต่สิเตะ
ส่วนสำใดเลยก็ยังก่อนกับเตยังก่อน กับเตยังก่อนมาขึ้น
สวัสดี FC พี่เขมนะครับ
ครับ เดี๋ยวพ้อกันรถแห่ครับพี่น้อง
จุ่มกระบอกมอเตอร์ไซค์
ครับพ่อ
บอกไปประมาณนี้ครับ
ไปแล้วพี่น้องนะครับทีมรถแห่นะครับ เดี๋ยวตามไปนะครับ พี่น้องนะครับก็เดี๋ยวตามบอสเพิ่นไปนะครับ เดี๋ยว เพราะว่ามื้อนี้มีงานรถแห่ออกงานเนาะนะครับ ก็เดี๋ยวจังเจอกันครับพี่น้องอยู่รถแห่นะครับ เดี๋ยวตามไปนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับทุกๆท่านทุกๆคนทุกๆหม่องทุกๆบอนครับนะครับ ขอบคุณความฮักความแพงนะครับ จากทุกๆที่ทุกๆหม่องก็แล้วกันนะครับก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้กับเขมกมลชัยแน่ก็แล้วกันครับพี่น้องนะครับจังใดก็ฝากแน่ก็แล้วกันนะครับฝากสู่อ้อมอกอ้อมใจพี่น้องเฮานั่นละนะครับ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดคอมเมนต์นะครับเข้ามาหลายๆก็แล้วกันพบกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้อยู่ดีมีแห่งสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนครับร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ